ทุกคนค่ะวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าในนี่อ่ะตอนนี้กำลังอยู่กับพี่หมอท็อปค่ะพี่หมอท็อปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อยากจะถามพี่หมอท็อปนิดนึงว่าปกติแล้วพี่หมอท็อปอะดูศาสตร์เรื่องอะไรบ้าง
ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมเป็นหมอดูที่อยู่กับทางสังกัดของทาง Horosociety เนาะ
ค่ะ
ทีเนี้ยก็จะรวมหมอดูไว้หลากหลายนะครับทั้งเรื่องของความเชื่อเรื่องของไพ่โหราศาสตร์ไทยจีนฮวงจุ้ยนะครับรวมไปถึงสายมูทั้งหลายที่ชอบสักการะวัตถุมงคล
แล้วอย่างศาสตร์หลักๆที่พี่หมอท็อปดู
หลักๆเนี่ยพี่จะใช้หนึ่งคือโหราศาสตร์ไทยซึ่งจะเป็น main หลักแล้วก็ดวงจีนนะป่วยยี่แล้วก็จะมีไพ่พยากรณ์นะครับแล้วก็จะใช้ไพ่หลายสำรับแต่ที่ชอบใช้มากที่สุดคือไพ่พุทธประวัติ
เรียกว่าแต่ละศาสตร์นี่คือมีความแบบแตกต่างใช่ไหมคะ
จริงๆแต่ละศาสตร์มีความแตกต่างในแง่มุมของการนำเสนอ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันมาจากรากเดียวกัน คือพื้นฐานดวงชะตาบุญกรรมวาสนาการสร้างสิ่งคุณงามความดี
พี่หมอท็อปคะแล้วไพ่พุทธประวัตินี่คืออะไร
ครับ ไพ่พุทธประวัติเป็นการเรียบเรียงเรื่องราวในพุทธประวัตินะครับแล้วก็เขียนไพ่โดยท่านอาจารย์กฤษณะสุริยการซึ่งภาพนี้จะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตามผนังโบสถ์อยู่ตามวิหารอยู่แล้วนะครับแต่ท่านได้รวบรวมออกมาเป็น souvenir card จริงๆท่านรวบรวมเป็น souvenir card แต่พวกหมอดูนี่แหละเอามาใช้กันเอง
อ๋อ
<laughs> ใช่
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นไพ่พยากรณ์ที่เป็นพุทธประวัตินะครับส่วนหน้าไพ่เนี่ยเรื่องราวต่างๆจะไพ่ก็จะเอาเรื่องของพุทธประวัติในเรื่องของพุทธเจ้า
ค่ะ
นะครับที่แบบโอเคตอนนี้ก็คือเบื่อหน่ายของความเป็นมนุษย์ถ้าเราเอามาใช้กับไพ่พยากรณ์ก็เหมือนเราเริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตตอนนี้เราก็เริ่มเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่กับคนใกล้ตัวอยากจะไปหาอะไรใหม่ๆใช่ไหมนะครับ
<laughs> อันนี้เริ่มแล้วใช่ไหมพี่หมอท็อป
เริ่มแล้ว
<laughs> โอเค
เรานั่งอยู่กับใครเนี่ยเรานั่งอยู่กับใครเราถ่ายทอดพลังเราอยากรู้เราก็รับรู้เรื่องของเขาได้แต่เรารู้ในเรื่องที่ควรรู้เพราะตอนนี้เริ่มมีตัวเลือกที่ดีกว่าเพราะไพ่มงคล36ประการเข้ามาในชีวิตมันเหมือนตอนเนี้ย
อ่าโอเค
นั่นนี่ <laughs> เรื่องความรักเริ่มวางลงกลับกลายเป็นว่าเรามองเริ่มหาสิ่งที่ดีกว่านะครับเพราะไพ่มงคล36ประการเข้ามาในชีวิตเรามีทั้งงานเรามีทั้งโอกาส
ค่ะ
รวมไปถึงโอกาสกับคนใหม่ๆเข้ามาด้วยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าตอนนี้เราเริ่มที่จะสนุกกับชีวิตมากกว่าใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
โอเค
ไปไม่ถูกเลย
งั้นมันไปไม่ถูก <laughs> งั้น
<laughs> อ่ะมา
แนนนี่อยากรู้
ครับ
สิ่งที่กำลังจะเกิดในอนาคตเร็วๆนี้
มันมีสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
นึกถึงสิ่งนั้นในความคิดและหยิบให้พี่หนึ่งใบจริงๆนะสิ่งที่เราตั้งใจ ขออย่างเดียวว่าขอให้นิ่ง เพราะไพ่เป็นเหมือนพระพุทธเจ้ากำลังทรงอธิษฐานทรงธนูเพื่อเสี่ยงทายว่าเฮ้ยเราจะสำเร็จไหมซึ่งไพ่การยิงธนูเนี่ยคนยิงธนูมันจะต้องมีสติ นิ่งใจเย็นอย่าวอกแวกกับอะไร อย่าวอกแวกกับคำนินทาใครจะว่าเรายังไงช่างมันอย่าวอกแวกกับเอาความรักเข้ามาปะปน มันจะต้องนิ่งถ้าเขาอยู่กับร่วมทางเราไม่ได้ก็ต้องตัดออกเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเหลือแค่ตัวเราคนเดียวแล้วพุ่งเข้าสู่เป้าหมายถึงจะสำเร็จเราอย่ามาลังเลว่าตั้งใจแล้วอะตั้งใจต้องทำให้ได้และสำเร็จแน่นอนครับ
ก็จริงๆก็คือเหมือนที่พี่หมอท็อปบอกว่าตอนนี้คือมีเป้าหมายที่จะทำแบบเยอะมากแต่ว่ามันยังเหมือนติดแบบนู่นนี่นั่นอยู่องค์ประกอบต่างๆก็คือเหมือนก็เลยเหมือนพยายามทำให้ใจตัวเองอะรู้สึกแบบ เออจะต้องไปตรงนั้นให้ได้
ซึ่งถ้าในไพ่นี้ไพ่จะบอกว่าให้เลือกทำอย่างเดียว เอาอย่างเดียวให้ดีที่สุดเพียงอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
ขออย่างเดียวให้ดีที่สุดอย่าวอกแวก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เธอตั้งใจสูงสุดน่ะมันสำเร็จอยู่แล้วแต่ขอว่าขออย่างเดียวนะขออย่างเดียวก่อน
เรื่องเดียวใช่ไหมคะ
เรื่องเดียวก่อนคือถ้าไพ่ใบนี้มันแปลว่าเป้าหมายสูงสุดดังนั้นอะไรที่คือเป้าหมายสูงสุดของเราขอเลือกอย่างเดียว
อ่า
เบี้ยใบลายทางตัดทิ้งก่อน
โอเค <laughs> ช่วงนี้ก็คือเข้าใกล้ช่วงต้นเดือนมิถุนาแล้วค่ะพี่หมอท็อปค่ะคืออยากจะถามแทนคนดูนิดนึงว่า
ครับ ว่า
ดวงของคนเกิดแต่ละวันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอเคงั้นเอาเป็นวันทั้ง8ไปเลยแล้วกันเนาะในกรณีที่มีวันพุธกลางคืนด้วยกันละกัน
ได้ค่ะ โอเค
นะครับโอเคดวงของคนวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะครับวันอาทิตย์ได้ไพ่หัวไพ่ใบนี้มันแปลว่าไพ่รักษาโรคนะครับช่วงหายจากการเจ็บป่วยใครติดโควิดอยู่ก็อาจจะหายจากการเจ็บป่วยดีขึ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเริ่มทุเลาเบาบางลงนะครับเหมือนพระพุทธเจ้าตอนนี้ให้พระสารีบุตรนะครับขึ้นมาประพรมน้ำมนต์ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปแปลว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จอยากให้พ้นปัญหาต้องมีผู้ช่วยคนเก่งเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาครับ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์ในสัปดาห์นี้เป็นยังไงสัปดาห์ได้พุทธเจ้าเปิดโลกดังนั้นมันแปลว่าการเริ่มต้นงานใหม่โอกาสใหม่ๆมีสิ่งที่ดีเข้ามาเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือทำอะไรก็โดดเด่นนะครับมีคนสนอกสนใจมากนะครับเพราะพุทธเจ้าเปิดโลกมันแปลว่าอยู่ในจุดที่มันเหมือนพระองค์ได้อยู่บนชั้นดาวดึงส์มา3 เดือนในตลอดพรรษา
ค่ะ
ก็มันเหมือนอยู่นิ่งๆมา3 เดือนตอนนี้ได้เวลาที่จะเปิดตัวเองได้เดินหน้าได้ลุยทำอะไรที่อยากทำและประสบความสำเร็จนะครับต่อไปคนที่เกิดในวันอังคารเป็นยังไงบ้างวันอังคารช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับรักซ้อนซ่อนเงื่อนคุณอาจจะเริ่มหลงไหลติดเที่ยวติดเพื่อนติดเฮฮาติดเกมหลงไหลกับสิ่งยั่วยุรอบตัวมากเกินไปบอกต้องตั้งสติให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้มันแปลว่าต้องมีสติอยู่กับตัวเองให้เยอะๆทั้งเรื่องของการงานการเงินอย่าใช้จ่ายอย่าเอฟของเยอะเกินไปโปรโมชั่น66เข้ามาก็ทิ้งไปก่อนนะครับใจเย็นๆหายใจลึกๆช่วงนี้ save เรื่องเงินนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาวันพุธกลางวันเนาะ
อ่า
พุธกลางวันบอกขาดความเชื่อมั่นในตัวเองได้ไพ่องคุลิมานคัปปลิตนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงพระองคุลิมานที่เหมือนตัวเองทำไม่ดีมาเยอะไม่มั่นใจว่าบุญกุศลตัวเองจะมีช่วยเหลือคนอื่นได้ไหมอุปมาเหมือนชีวิตเราผ่านเรื่องไม่ดีมามากนะครับเลยขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนคนเคยพลาดมาก่อนแต่ขอให้มั่นใจตัวเองนะครับคนวันพุธคุณจะทำอะไรอ่ะคุณทำสำเร็จคุณทำได้อยู่แล้วขอแค่มั่นใจทุกอย่างผ่านไปได้เรียบร้อยแน่นอนส่วนพุธกลางคืน
มาแล้ว
แนนนี้หน่อย
<laughs>
เขาบอกว่าไพ่ปรินิพพานนะครับมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่มันเหมือนคนชีวิตมันจบจากเรื่องอะไรที่ไม่ดีมาแล้วอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าเหมือนพระพุทธองค์ได้จบชีวิตลงนะครับดับกายสังขารและไปสู่นิพพานนิพพานก็คือความบริสุทธิ์ความนิ่งความสงบที่สูงสุดของชีวิตนั่นเอง
<laughs> ชอบพี่หมอท็อปมองหน้าอย่างนี้
<laughs> ต่อไปวันพฤหัสบดีนะฮะพฤหัสบดีได้วิราชนางบำเลอในช่วงที่เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในความรู้สึกว่าอยากจะออกจากวังเพราะเริ่มเบื่อหน่ายผู้หญิงสวยในกลางวันตกกลางคืนก็เหมือนกันมีความน่าเบื่อหน่ายในชีวิตช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีเริ่มตรงมันเริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่เบื่อหน่ายกับสังคมเดิมๆดังนั้นเติมสีสันให้กับตัวเองหน่อยนะครับชายทะเลภูเขาท่องเที่ยวไปแสวงหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตจะช่วยเพิ่มพลังกายพลังใจให้กับคนวันพฤหัสบดีส่วนวันศุกร์เป็นยังไงนะครับวันศุกร์ความรักเด่นมากอิจฉาที่สุดเพราะว่าได้ไพ่อภิเษกนะครับไพ่มงคลสมรสนะครับการรวมสองตระกูลเข้าหากันถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วคุณก็จะได้เจอพ่อแม่เจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีการพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์ถึงขั้นขอแต่งงานในอนาคตก็เป็นได้แต่ถ้าคนโสดอยู่แน่นอนคุณมีความรักที่ดีมากๆแล้วสามารถคนนี้สามารถพัฒนาไปถึงพี่ว่าอยู่กันตลอดรอดฝั่งได้เลยส่วนคนวันเสาร์นะครับสุดท้ายเขาบอกว่าทำอะไรต้องตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเอาอดีตมาทำร้ายความรู้สึกตัวเองเพราะอะไรที่พลาดแล้วพลาดไปเพราะคนวันเสาร์มีความรู้สึกว่าช่วงนี้มันเหมือนภาพเก่ามันมา
<laughs>
ภาพอดีตมันมาแบบหลอกหลอน <laughs> นะฮะทำให้มีความรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันแบบโอ๊ยฉันจะได้ไหมเจออย่างนี้อีกแล้วเจอปัญหานี้อีกแล้วแต่ขอให้ตั้งสติฮะยังไงก็ผ่านไปได้แต่เพียงแค่ว่าภาพเก่าๆปัญหาเก่าๆมันยังคงวนเวียนอยู่แต่คุณแก้ไขได้แน่นอนครับให้หาผู้หญิงใกล้ตัวผู้หญิงใกล้ตัวจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาครับฝากเอาไว้นะในเดือนมิถุนายน
ในเดือนมิถุนายนนะคะก็อย่าลืม
โอเค
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หมอท็อปมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแบบเป็นการเปิดโลก
ครับผมยินดี
<laughs> ในรอบหลายๆปีที่
<laughs>
ได้มาดู
อือหือ
ดวงแล้วก็ศาสตร์ที่นันนี่ไม่เคยดูแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่หมอท็อปมากๆ ใครที่แบบว่าอยากเจอพี่หมอท็อปอย่างนี้นะคะ อยากจะไปแบบเหมือนสัมผัสประสบการณ์ศาสตร์การดูดวงแบบนี้ก็ไปเจอกันได้ที่งานเปรี้ยวปาก Festival 2022 นะคะ จัดวันที่ 10-12 มิถุนายนนี้นะคะ ที่ศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิลานแกรนด์ฮอลล์ชั้น G ค่ะสุดท้ายอยากให้พี่หมอท็อปฝากหน่อยค่ะว่าถ้าสมมติว่าอยากจะดูดวงกับพี่หมอท็อปอันนี้คือสามารถติดต่อหรือยังไงได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็อันดับแรกนะครับถ้าใครไม่ได้ไปที่งานเปรี้ยวปาก Festival ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับก็สามารถติดต่อพี่หมอได้ผ่าน
ใช่
Horosociety นะครับที่นั่นก็จะมีศูนย์รวมหมอดูมากมายเลยแล้วก็พี่หมอก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่อยู่ที่นั่นและจะมีคอนเทนต์ดวงให้อ่านเยอะแยะนะครับหรือถ้าติดตามเพจส่วนตัวก็ที่เพจของพี่หมอท็อปได้นะครับแต่ถ้าใครว่างมีโอกาสได้เจอกันเนี่ยนะฮะอยากให้ไปเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปิมากกว่า